Hello, good afternoon, parents and students. How are you today? I'm fine, thank you. My name is Supaporn Srina. My nickname ครูมิ้น สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูมิ้นจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องนับภาพเลือกตัวเลขค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูมิ้นจะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวในคืนวันคริสต์มาสกันค่ะ ว้าว อากาศหนาวมากๆเลยค่ะเด็กๆ มีหิมะตกลงมาด้วยนะคะ อุ๊ย เด็กๆ ดูสิคะ เด็กๆ เห็นอะไรเอ่ย อ๋อ ซันตาคลอสนั่นเอง เด็กๆ คะ ช่วยครูมิ้นนับซันตาคลอสหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง นับอีกครั้งค่ะ หนึ่ง ซันตาคลอสนะคะ เท่ากับหนึ่งค่ะ เด็กๆ คะ ต่อไป อุ๊ย อะไรคะเด็กๆ snowman ค่ะ หรือตุ๊กตาหิมะนั่นเอง เด็กๆ ช่วยครูมิ้นนับ snowman หน่อยได้ไหมคะ เรามาช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง snowman มีกี่ตัวคะเด็กๆ สองตัว two สองนั่นเองค่ะ ต่อไป อุ๊ย เด็กๆ คะ ดูข้างบนสิคะ มีอะไรเอ่ย อ๋อ กวางเรนเดียร์นั่นเองค่ะ เด็กๆ ช่วยครูมิ้นนับกวางเรนเดียร์หน่อยนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม นับอีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม กวางเรนเดียร์มีกี่ตัวคะเด็กๆ สามตัวค่ะ three สามนะคะ ต่อไป อุ๊ย เด็กๆ คะ ต้นอะไรเอ่ย ต้นคริสต์มาสนั่นเอง หรือ Christmas tree นะคะ เด็กๆ ช่วยครูมิ้นนับต้นคริสต์มาสหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นคริสต์มาสนับได้สี่นะคะ ก็มีสี่ต้นค่ะ four สี่ ต่อไปเด็กๆ ดูสิคะ อะไรอยู่ข้างหลังครูมิ้นเอ่ย บ้านนั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันนับบ้านพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับอีกรอบหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บ้านมีห้าหลังนะคะ เท่ากับเลข 5 ค่ะ five ห้านะคะ เด็กๆ คะ เรามาท่องคำศัพท์กันนะคะ count count นับ spell count C O U N T count นับ ต่อไปค่ะ ลับสมองนะคะเด็กๆ ครูมิ้นมีคำถามนะคะ มาถามเด็กๆ สองข้อค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ครูมิ้นนะคะ มีภาพตุ๊กตา ตุ๊กตามีทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆ ช่วยครูมิ้นนับหน่อยเร็ว ตุ๊กตามีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 5 ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ คุณมิ้นมีภาพ lion สิงโตค่ะ เด็กๆช่วยคุณมิ้นนับสิคะว่ามี lion ทั้งหมดกี่ตัว คุณมิ้นจะเฉลยแล้วนะคะเด็กๆ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีทั้งหมด 2 ตัวค่ะ 2 2 นะคะ เด็กๆ คะคุณมิ้นนะคะจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet นะคะ นับภาพเลือกตัวเลขค่ะ เด็กๆ คะข้อที่ 1 นะคะ เป็นรูปภาพ bird นกค่ะ เด็กๆ ช่วยคุณมิ้นนับ bird นกหน่อยสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 มีกี่ตัวคะ 3 ตัว ก็ต้องเท่ากับเลข 3 เด็กๆ ก็เลือกเลข 3 นะคะ ต่อไปคุณมิ้นนะคะ มีภาพ lion สิงโตค่ะ ช่วยกันนับ lion สิงโตนะคะ 1 2 3 4 สิงโตมี 4 ตัวนะคะ เด็กๆ ก็เลือกเลข 4 ค่ะ ต่อไปนะคะ elephant ช้าง ช้างมีกี่ตัวช่วยคุณมิ้นนับสิคะเด็กๆ 1 2 ช้างมี 2 ตัวนะคะ เด็กๆ ก็เลือกเลข 2 ค่ะ ต่อไป tiger เสือค่ะเด็กๆ เสือมีกี่ตัวช่วยคุณมิ้นนับสิคะ 1 2 3 4 5 tiger นะคะ มี 5 ตัวเท่ากับเลข 5 ค่ะ เด็กๆ ก็เลือกเลข 5 นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้เรียนรู้นะคะ นับภาพเลือกตัวเลขไปแล้ว เด็กๆ จำได้ไหมคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างคะ มี bird นกใช่ไหมคะ มี lion สิงโต มี tiger เสือ elephant ช้าง เด็กๆ คะอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณมินได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย